เมื่อป้าแดงลองใช้ไฟฉายแอดมินครั้งแรก
ไหน แอดมิน flashlight ที่เขาว่าสว่างที่สุดนี่หรอ ไหนดูสิ
ที่ลองเปิดกล่อง
ฮะ โอ้ my god มันจ้าซะเหลือเกิน เราสามารถใช้ไฟฉายนี้ปราบกวางได้ปะ Don't point admin flashlight at bunny เขาบอกว่าห้ามห้ามใช้กับกระต่ายไหนดูดิ
ลองไปดู
ตามอุ้ยกีติดไฟของจริงทุกคน ดูดูกีติดไฟกีติดไฟบอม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 มาให้หมดอ่ะให้หมดป่าให้หมดป่าให้หมดป่าสู้กับบอสยักษ์ด้วยใช้ไฟฉายทุกคนดูจะเป็นไปได้ไหมวูวับวับวับเอามันช่างจ้าซะเหลือเกินจ้าซะเหลือเกินมาเออไปไปไปปุ๊บเออสั่งมัน สั่งมัน โอ้โหก็จะตายตากูแทบบอด หากใครกำลังมองหาบริการดีๆใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่าต้องที่นี่เลย โชยะช็อปมีทั้งไก่เพชรไก่ไซบอกไก่นะคะหรือบริการกด game pass ราคาถูกก็มีนะ ลิงก์หน้าโปรเลยจ้า